เยี่ยมครับ โอ้ เต็มลำกันไปเลยครับ เยี่ยมครับ โอ้โหพ่วงตู้แอร์โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห พ่วงตู้แอร์
พวกตู้แอร์เจ็ดคันเลยนะ
โอ้โห สุดยอดจริง
มาแปลกนะครับ
มาแปลกมาแปลก
สุดยอดเลยครับโชคดีนะที่วันนี้มาถ่ายนะที่ปากท่อนะ สุดยอดเลยนะ
ก็เรายังอยู่กับ
แบบนี้มานาน
บรรยากาศที่